สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ ครูออน German with Onya ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกันต่อเลย เป็นตอนที่ เจ็ด แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูตอนแรกๆ ย้อนกลับไปดูก่อนนะ แล้วก็ครูอาจจะใส่ลิงก์นะคะ ไว้ให้ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ ก็ย้อนไปดูก่อน ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ เริ่มต้นหัดเรียนภาษาเยอรมัน อาร์ ไอ แล้วแล้วก็กดติดตามช่องครูไว้เลยนะคะ จะมีวิดีโอเกี่ยวกับ อาร์ ไอ เนี่ยเอามาให้ได้เรียนฟรีกันเรื่อยๆ แต่ถ้าใครที่กำลังเตรียมตัวสอบ อาร์ ไอ แล้วแล้วก็ครูมีคอร์สติวสอบ อาร์ ไอ นะคะ เป็นคอร์สวิดีโอ ราคาสุดคุ้มอยู่ที่เว็บไซต์นะคะ แวะไปดูกันได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูสลับหน้าจอนิดนึงเนาะ มาแล้วค่ะอ่ะ YouTube Membership ทุกคนครูขอขอบคุณมากนะคะ ที่สมัครเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ กับบ้าน German with Onya support ช่องครูด้วยให้ครูมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ อยากได้เอกสารติดต่อไลน์มาเหมือนเดิมเนาะ คราวที่แล้วเราจบกันไปเรื่องนี้นะคะ เรื่องของ Verben mit Dativ นะก็คือการใช้คำกริยาที่ใช้ในรูปแบบของ Dativ ซึ่งเราต้องจำเลยนะคะ ในส่วนของ อาร์ ไอ เนี่ยมันจะมีไม่กี่คำนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไร gefallen gefallen แปลว่าอะไร ชอบถูกใจนะคะ gehören gehören ก็คือเป็นเจ้าของนะคะ das Auto gehört mir เห็นไหมต้อง mir ไม่ใช่ ich นะคะหรือ mich นะรถคันนั้นของฉันอย่างเงี้ยอ่า passen passen เนี่ยใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์ passen ตัวนี้นอกจากจะหมายถึงเสื้อผ้าที่ใส่ได้พอดี ไม่คับไปไม่หลวมไปใส่ได้พอดี ยังหมายถึงสะดวกไหมนะคะ เรื่องของการนัดหมายได้ด้วยนะคะ สะดวกไหมไม่สะดวกอะไรประมาณนั้น stehen นะคะ stehen เนี่ยไม่ได้แปลว่าแค่ยืนนะคะครูเคยทำคลิปไว้แล้วอธิบายนะคะ แบบละเอียดเลยว่าไอ้เจ้าคำว่า stehen เนี่ยใช้ยังไงได้บ้าง stehen ตัวนี้นอกจากจะแปลว่ายืนละเขายังหมายถึงในลักษณะที่ใส่แล้วมันดูดีเข้ากับเราได้ดีนั่นเองนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอย่างเงี้ย der Mantel เห็นไหมเออ steht mir gut เห็นไหมฉันใส่เสื้อโค้ชตัวนี้แล้วฉันใส่แล้วมันดูดีนะคะ เข้ากับฉันได้พอดีอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะนี่ทวนของเก่า ทีนี้เดี๋ยวเราวันนี้เรามาขึ้นเรื่องนี้ค่ะ Negation นะคะ ก็คือเรื่องของการปฏิเสธนะคะ หรือภาษา ภาษาอังกฤษคือ no นะคะ ภาษาเยอรมันก็ไม่ ไม่นั่นเองนะคะ คือไม่ แต่ทีเนี้ยในภาษาเยอรมันนะคะ ไม่รู้ว่าตัวมันเล็กไปไหม เขาจะมีอยู่สองคำให้เราเลือกใช้นะคะ คือการใช้ nicht นะคะ แปลว่าไม่เหมือนกัน กับการใช้ kein นะคะอ่าแล้วก็ยังมี keine ด้วยนะ ครูไม่ได้พิมพ์ไว้ สองตัวนี้แปลว่าไม่เหมือนกัน แต่ว่าต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่ไอ้คำว่า nicht เนี่ยนะคะเราจะใช้เขาปฏิเสธนะคะอยู่หน้าคำที่เป็นที่เราเรียกว่า adjective นะคะหรือคำคุณศัพท์ รวมถึงคำกริยานะครูยกตัวอย่างเช่น der Tisch ใช่ไหม ist nicht schön โต๊ะตัวนี้ไม่สวยนะคะอ่าหรือนะคะพูดถึงปฏิเสธในเรื่องของคำกริยานะเช่นครูอาจจะถามว่าเธอได้ลองชิมเค้กหรือยังนะคะอ่า hast เอ่อ hast du uh, hast du den Kuchen นะคะไอ้เค้กนั่นน่ะอ่า schon probiert อย่างเงี้ยเธอได้ลองชิมเค้กหรือยังนะคะมาจากคำว่า probieren นะคะ probieren ให้เขียนเขียนไว้ไหมนี่ก็จะเป็นอีกระระดับหนึ่งนะคะระดับ อา zwei อ่ะ probieren นะคะเป็นคำกริยานะคะแปลว่าชิมชิมหรือลองนะคะลองเนี้ยถามว่าได้ลองกินเค้กหรือยังอ่าทีนี้เราจะบอกว่าไม่ยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้ลองกินเลยนะยังไม่ได้ลองอ่ะ ich อ่ะฉันอ่ะฉันยังไม่ได้ลองกินเลยอ่ะ habe ใช่ไหม noch nicht ก็คือ not yet นะยังไม่ได้ลองเลยนะคะ noch noch ตัวเนี้ยมันเป็น modal particle นะคะอ่า nicht เห็นไหม gegessen ก็ได้ฉันยังไม่ได้กินเลยหรือจะบอกว่าเมื่อกี้ถามว่า probieren ใช่ไหมก็ตอบไปว่า probiert นะคะก็คือเป็นในรูปของออดีตนะคะ perfect นั่นเองก็คือแปลว่ายังไม่ได้ลองชิมเลยนั่นเองนะคะเห็นไหมคะไอ้เจ้าคำว่า nicht เนี่ยมันก็จะมาอยู่หน้านะคะไอ้เจ้าคำกริยาหรือนะคะอ่ะคำที่เป็นคำที่เรียกว่า adjective ดีงามสวยหล่อแก่หนุ่มสาวอะไรทั้งนั้นนะคะอ่าส่วนคำว่า kein เนี่ยเดี๋ยวลบก่อนเพื่อที่มันจะได้ไม่รกนะคะ kein เนี่ยเรายังมี keine เนี่ยเราเอาไว้ปฏิเสธคำนำหน้านามนะคะอยู่หน้าคำนามนั่นเองนะคะอยู่หน้าคำนามคือคำนามภาษาเยอรมันนะทวนนิดนึงนะคะเขาก็จะมีเพศถูกไหมคะ der die das นั่นคือคำนำหน้านามหรือ article นะคะะอย่างเช่นตัวเนี้ย der Tisch เนี่ยถูกไหมคะนี่คือคำนามแบบเจาะจง bestimmte article แต่ถ้าไม่เจาะจงก็จะเป็น ein Tisch ถูกไหมคะทีนี้ปฏิเสธบอกว่ามันไม่ใช่โต๊ะอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูว่าอย่างคำนาม der Tisch นะก็จะกลายเป็น Kein Tisch เห็นไหมคะเห็นไหม Das ist เห็นไหม kein Tisch นั่นไม่ใช่โต๊ะนะ Das ist ein Sofa เห็นไหมมันคือโซฟาชนิดหนึ่งอ่ะมันคือโซฟาตัวหนึ่งนะคะ และนี่มันคือไม่ใช่โต๊ะนะส่วนเจ้าคำว่า keine นะก็ต้องมาดูเนาะคำนำหน้านามนั้นๆเขาเป็นเพศอะไร อย่างเช่นครูยกตัวอย่างคำว่าอ่า die Banane แล้วกันนะกล้วยเห็นไหมเพศหญิง die Banane ถ้าเป็นกล้วยชนิดหนึ่งก็จะเป็นอะไร eine Banane ถูกไหมฮะทีนี้พอปฏิเสธนะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่กล้วยอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็น keine เห็นไหม Banane das ist keine Banane เห็นไหมก็ประมาณนี้นะคะ หลักการจำง่ายๆจำไว้เลยแค่ว่า nicht เนี่ยเราใช้ปฏิเสธ ในรูปแบบนะคะกับคำที่เป็นคำที่เขาเรียกว่าอะไรคำ adjective ดีงามสวยหล่อหนุ่มสาวนะคะ ดีรวยจนอะไรทั้งหลาย รวมถึงคำกริยาทั้งหลายนะ essen ich habe noch nicht gegessen ฉันยังไม่ได้กินเลยอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าบอกว่าไม่ได้กินอะไรก็ nicht มันจะเติม s นะอย่างเช่นนะ ich habe noch nicht เห็นไหม gegessen เห็นไหมฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ nicht มันก็จะมี s คือ nothing นั่นเองคือไม่ไม่ได้อะไรเลยถูกไหมฮะส่วน kein เนี่ยเราเอาไว้ปฏิเสธนะคะกับคำนามนะคะ ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าคำนามนั้นๆ เขาเป็นเพศอะไรนะคะ อย่าง der ก็ต้องเป็น kein ถ้าเป็น die ก็จะเป็น keine แต่ถ้าเป็น das มันก็เหมือนกันถูกไหมคะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย das Sofa ถูกไหม das Sofa พอปฏิเสธถ้าเป็นแบบว่าคำนามแบบไม่เจาะจงก็จะเป็น ein Sofa ถูกไหมคะปฏิเสธก็เป็น kein ถูกไหมคะ kein Sofa โหลกมากเลยแต่ครูหวังว่าจะตามครูทันนะคะอ่ะเดี๋ยวลบก่อนเนาะสั้นๆง่ายๆนะะให้หลักในการจำไปแล้วนะคะจบในเรื่องของการใช้งานในรูปแบบของปฏิเสธ ทีนี้เรามาดูในรูปแบบของที่เขาเรียกว่านะคะการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ comparison ซึ่งในระดับ อาร์ ไอ เนี่ยจะเรียนแค่ไม่กี่ตัวไม่กี่คำศัพท์นะคะอย่างเช่นคำแรกคือ gut คืออะไรดีนะคะดีกว่า besser เห็นไหมดีกว่า ดีที่สุดโคตรเลิศโคตรดีเติม am เข้าไปนะคะ am besten นะ ดีสุดดีเลิศนะคะจดเอานะคะถ้าใคร เรียนตามนะคะดีดีสุดดีเลิศโคตรดีนะคะมันก็จะเป็น step ไปนะหรืออย่างคำว่า gern คือชอบนะคะ ชอบมากชอบมากนะคะ liebe เห็นไหมเนี่ยชอบมากชอบมากมันก็จะเป็น step ไปใช่ไหม ชอบที่สุดรักที่สุด love ที่สุด am liebsten เห็นไหมตัวนี้ หรือคำว่า viel นะคือมาก มากกว่า mehr เห็นไหม mehr มากกว่า มากที่สุด am meisten เห็นไหม ทีเนี้ยวิธีการใช้นะดูครูแทรกสอนในวิธีการใช้นะคะ Du bist gut อย่างเงี้ยเธอเธอก็ดีนะอ่า Du bist gut เธอดี aber อย่างเงี้ยครูบอกว่าอะไร Tommy อ่า ist besser als du แบบนี้ก็ได้นะ ก็คือ aber แต่ Tommy เนี่ย ist besser als du แต่ว่า Tommy เนี่ยดีกว่าเธออย่างเงี้ยนะ หรืออ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่ง เช่นบอกว่าอืม ich อ่ะ ich อ่ะใช้คำว่า ich อ่า trinke gern อ่ะ ich trinke gern Tee แล้วกันอ่ะนะฉันชอบ ดื่มทีนะคะชอบดื่มชาฉันชอบดื่มชา ich trinke gern Tee เห็นไหมเนี่ย <laughs> ขยับอ่า aber เห็นไหม am liebsten นะ trinke ich Cappuccino อ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ว่าที่ฉันชอบที่สุดมากที่สุดดื่มบ่อยที่สุดดื่มเยอะที่สุดก็คือเจ้ากาแฟนะคะ คาปูชิโน่นั่นเองเห็นไหมคะนี่คือการใช้งานนะคะง่ายๆ อาร์ ไอ สะนะอ่า อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามา ดูต่อนะคะเดี๋ยวครูสอนต่อเลยนะคะเรื่องของที่เขาเรียกว่าอ่า Ordinalzahlen นะก็คือการเรียงลำดับนะคะนี้จะมีเรื่องของวันที่ด้วยนะคะเรื่องของวันที่แล้วก็ลำดับ Ordinalzahlen คือเรื่องของลำดับ Datum ก็คือวันที่ ในภาษาเยอรมันตัวเลขเนี่ยนะ อาร์ ไอ เนี่ยเราก็จะเรียน eins zwei drei หนึ่ง สอง สาม นี่คือตัวเลข หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าเป็นพูดถึงลำดับลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามนะคะอ่า เขาก็จะมีการเติมเห็นไหมคะอ่าคือหนึ่งถึงสิบเก้าเนี่ยจะเติม T A นะคะเติม T ลำเรายี่สิบไปปุ๊บลำดับยี่สิบไปจะเติม S T A นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างอันดับลำดับที่หนึ่งเห็นไหมหรือวันที่หนึ่งนะคะ der erste ลำดับที่หนึ่งหรือวันที่หนึ่ง der erste เห็นไหมเติม T A อันลำดับที่สองก็ der zweite เห็นไหมสามก็ dritte สี่ก็อะไร vierte ห้าก็ fünfte หกก็ sechste เห็นไหมเจ็ดก็ siebte แปดก็ต่อไปเลย achte neunte zehnte ไปจนถึงสิบเก้านะคะพอขึ้นยี่สิบปุ๊บ ab ab zwanzig ปุ๊บนะคะ ab zwanzig ปุ๊บก็จะกลายเป็นเติม S T A เช่น der zwanzigste เห็นไหม der einundzwanzigste ก็คือยี่สิบเอ็ดตัวเลขของเยอรมันเนี่ยนะคะเขาจะอ่านจากข้างหลังมาข้างหน้า eins ก็คือตัวนี้นะคะ und แล้วก็เติม und zwanzig ก็คือยี่สิบนะคะก็คือตัวนี้แหมนะตัวคือตัวนี้นะคะนะ einundzwanzigste ก็คือยี่สิบเอ็ดนั่นเองยี่สิบสองก็เป็นอะไร zweiundzwanzigste ยี่สิบสาม dreiundzwanzigste เพราะว่าเขาจะอ่านตัวเลขจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องไปเรียนวิธีการอ่านตัวเลขกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะลงเป็นคอร์สวิดีโอนะคะเรื่องของการอ่านตัวเลขเนี่ยนะคะครูก็มีเป็นคอร์สวิดีโอราคาประหยัดสุดคุ้มนะคะเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่เว็บไซต์นะคะภาษาเยอรมันพื้นฐานนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูต่อในเรื่องของวันที่อ่ะยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยวันที่สอง Juli Juli ก็คือเดือนอะไรกรกฎาคมนะคะ der zweite นะ Juli เราจะไม่อ่านว่า der zwei นะคะเพราะหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นตัวเลข eins สองก็อะไร zwei ถูกไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องของลำดับหรือวันที่ก็จะเติม te นะคะเนี่ยหนึ่งถึงสิบเก้าจะเติม te เวลาบอกวันที่นะคะก็จะต้องบอกว่า der zweite นะคะไม่ใช่ der zwei เฉยๆนะอ่า der zweite เดือนอะไรล่ะ Juli นะตอนนี้เดือนอะไรอ่ะเดือนนี้อะไรเดือน Oktober อย่างเงี้ย der zweite Oktober อ่ะประมาณนี้นะหรือบ้านชั้นที่สองอย่างเงี้ยชั้นที่สอง die zweite อะไร Etage Etage แปลว่าชั้นนะคะก็คือชั้นที่สองเห็นไหมไม่ใช่ว่า die zwei Etage ก็คือมีการเติม te นะคะลูกอ่ะหรือเด็กคนที่สามเห็นไหม das dritte Kind เห็นไหมจะไม่บอกแค่ว่า das dritte Kind นะแต่เติม te คือ das dritte Kind เห็นไหมเรื่องของลำดับนะคะลำดับวันที่เนี่ยนะคะเรื่องของตัวเลขเนี่ยถ้าเป็นหนึ่งถึงสิบเก้าเติม te และตั้งแต่ยี่สิบไปให้เติม ste นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งอ่ะ เช่นอย่างเงี้ย wann นะ เมื่อไหร่นะ am zweiten Mai นะทำไมงงอ่ะทำไมมันเป็น ten ล่ะ อ่าทำไมมันเป็น ten ล่ะ เมื่อกี้ครูบอกว่ามันเป็น te แล้วก็เติม sta อ่าเมื่อไหร่อ่า อ่าทำไมมันเป็น ten เพราะอะไร เพราะว่า am am เนี่ย มันก็คือเขาเรียกว่า prepositionen นะคะ พอมีคำว่า am ปุ๊บนะคะ เจ้าตัวเลขเนี่ยจะผันในรูปแบบของ dative ก็เลยกลายเป็นเติม an นะคะอันนี้ก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะอืมหรือ vom vom ก็คือในรูปแบบของ dative นะคะ von plus dem นั่นเองกลายเป็น vom นะ ก็เวลาอ่านถึงตัวเลขก็จะเติม an เข้าไปนะคะ อย่างตัวอย่างเนี้ย vom zweiten bis zum zwanzigsten เห็นไหม Mai ตั้งแต่วันที่สองไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ อย่างเงี้ยสองถึง ยี่สิบ คือถ้าเราใช้ vom นะคะ vom bis เนี่ย พอมี vom ปุ๊บ เวลาอ่านตัวเลขนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น an เติม an นะคะ อย่างเช่นสามอย่างเงี้ย สมมุติบอกว่าเป็นวันที่สามนะคะ สมมุติบอกว่าเป็นวันที่สาม ตัวนี้เป็นวันที่สามนะก็จะกลายเป็นอะไร dritten นะคะ vom dritten อย่างเงี้ยนะคะ vom dritten bis zum อะไรอ่ะ zwanzigsten นะ หรือถ้าบอกว่า am วันที่สาม am dritten นะถ้าสมมุติครูถามว่าวันแล้วเธอตอบแค่ว่า am เธอใช้คำว่า am ขึ้นมาตอบนะคะ ตัวเลขนะสมมุติว่าวันนี้วันที่สามนะคะ มันจะกลายเป็น am dritten จะไม่ใช่ dritte นะคะ ถ้าคุณจะบอกแค่ว่า dritte เนี่ย คุณต้องไม่มี prepo อยู่ข้างหน้าก็คือ der อ่า der dritte นะคะ der dritte Juli อย่างเงี้ยนะคะ der จะไม่ใช้ prepo am หรือ vom ให้จำไว้ว่าถ้ามี am หรือ vom เข้ามานะคะ ตัวเลขข้างหลังจะไม่ใช่แบบนี้จะเติม an นั่นเองนะคะ จำรูปครูเนี่ยรูปเนี่ยรูปง่ายๆเนี่ยเห็นไหม รูปง่ายๆเนี่ย รูปง่ายๆ นะคะ เป็นในเรื่องของตัวเลขนะวันที่ แต่ถ้าคุณใช้ am นะคะ คุณใช้ am ใช้ vom นะคะ ตัวเลขที่อยู่ข้างท้ายจะต้องเติม an นะคะ จะไม่ใช่ เติม te หรือว่า sta นะ พอมี am กับ vom ปุ๊บผันในรูปของ dative ทันทีนะจ๊ะทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้ครูจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อในเรื่องของ prepositionen หรือคำบุพบทนั่นเองนะคะ ดูจบแล้วให้กำลังใจครูได้นะคะ โดยการกดไลค์นะคะ กดหัวใจนะคะ กด Super Thanks ให้ครูก็ได้ และที่สำคัญกดติดตามให้ครูด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ทุกคน Bis bald.